สวัสดีค่ะทุกคนหมวยแล้วก็น้องดอลล่านะคะ ก็จะมาทำคลิปให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทั้งสามหัวข้อของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างหมวยขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วเลย เริ่มที่หัวข้อของการงานนะคะ การงานมิถุนนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ The Fool ค่ะ หนึ่งไม้เท้า อู้ไพ่เมเจอร์นะ แล้วก็หนึ่งดาบ ไพ่ดีค่ะ หกไม้เท้า สี่ไม้เท้าค่ะ ใต้สำรับเป็น The Wheel of Fortune นะคะ ปังมาก การงานปังมากค่ะ มิถุน ก็มีความสุข มีอิสระ ความคิดนึกคิดที่จะเอ่อออกไอเดียแชร์ไอเดีย แล้วก็สามารถควบคุม control งานตัวเองได้อย่างมั่นคงนะคะ หน้าที่การงานในเดือนนี้มั่นคงมาก อาจจะเอ่อเข้าใจถึงปัญหาปิดจบตัดจบปัญหาได้เร็วนะคะ แล้วก็มีทีมงานที่โอเค สำหรับทีมงานที่อายุน้อยเนี่ย คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยคอยช่วยเหลือ support อยู่ แล้วก็จะมีผลงานหรือว่าโปรเจกต์ดีๆนะคะ มายื่นแล้วก็หยิบยื่นมอบให้ และคุณอาจจะได้มีการเหมือนแบบว่าได้รับชัยชนะณโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างที่ได้รับมอบหมายอยู่ มีการเลี้ยงเฉลิมฉลองในเดือนนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของงาน อาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนโปรโมทนะคะ The Wheel of Fortune เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าอาจจะมีการเอ่อเลื่อน เงินพิเศษให้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาที่หัวข้อของการเงินเลยดีกว่า การเงินชาวมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Sun ค่ะ ราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ เก้าไม้เท้า The Lover ค่ะ เจ้าของสำรับเลยนะคะ The Lover การเงิน อืม แล้วก็ได้สำรับเป็นราชินีถือดาบ คุณมีความสุขมาก อาจจะได้เงินมาฟุกๆมาจากถิ่นฐานแดนไกล ครอบครัวก็ได้ หรือว่าคนที่คุณแบบ connection ก็ได้ อาจจะเป็นคนเก่าที่วนกลับมา แล้วก็ได้เงินได้ลาภ มาจากคนรัก เป็นเดือนแห่งความรักแล้ววาเลนไทน์คนรักอาจจะให้ของขวัญหรือให้เงินก็ได้นะคะในเดือนนี้แล้วก็สามารถตัดจบกับปัญหาที่ต้องใช้เงินได้อย่างดีมากนะคะหัวข้อสุดท้ายแล้วดีกว่าของชาวมิถุนเนาะว่า ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ The Hermit ค่ะ สี่ดาบ สามดาบ The Moon ราชาถือดาบ ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบนะคะ ก็อยู่เงียบๆคนเดียวสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะก็จะเหมือนแบบอยู่ในห้องลำพังแต่ว่ามือถือก็ยังสอดส่องโลกโซเชียลอยู่อย่างแรงมากนะคะบางคู่บางท่านนะคะชาวมิถุนอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆอาจจะเป็นความรักที่โดนหลอกลวงมานะคะเป็นความรักที่เหมือนแบบ broken heart ยังเจ็บอยู่แผลยังสดอยู่นะคะก็อยากยังอยากที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวในเรื่องของความรักอยู่แต่ถ้าความรักอันไหนคนไหนหรือสภาวะไหนที่เข้ามามีปัญหากับชาวมิถุนก็จะดุดันเลยค่ะตัดจบเลยนะคะอืมไม่อยากมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะเป็นเดือนที่แบบว่าปากจัดมากพอสมควรนะคะอืม ก็มาดูนะคะว่าไพ่ Oracle นะคะ Romance Angel เนี่ยจะช่วยบอกความรักความสัมพันธ์กับชาวมิถุนว่าอย่างไรบ้างเนาะ Express Your Love จะได้เริ่มต้นความรักอย่างรวดเร็วนะคะ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนก็อาจจะเหมือนแบบปุบปับฉับพลันปุ๊บปั๊บป่องเลยนะคะ if you อ่ะ it is safe your to love นะคะ ก็ไม่อยากให้คนรักของคุณเนี่ย คุณมิถุนจะเป็นคนที่แบบ support แฟน เปย์แฟนนะคะ ถ้าถ้าเราอะเปย์ได้เราเปย์เลย ไม่อยากให้คนรักเนี่ยต้องลำบากนะคะ Free yourself ใดๆแล้วก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงด้วยนะคะ นี่มีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ keep an open mind นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็เปิดใจกว้างนะคะ ไม่ต้องดุนะคะ เพราะว่าความรักบุคคลของแต่ละคน detail รายละเอียดอ่อนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เปิดใจกว้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ zodiac ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวมิถุนบ้างนะคะ Taurus ค่ะ ราศีพฤษภเป็นธาตุดิน ราศีสิงห์นะคะลีโอ เป็นธาตุไฟค่ะ สุดท้ายเจมีไนน์ค่ะ มิถุนซ้ำนะคะ ราศีธาตุลมนะคะ อ่าแล้วก็ไวโก้ค่ะ ราศีกันย์เป็นธาตุดินค่ะ ขอจบชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลูกกวนตัวนะคะ ไม่มีผัวกวนใจค่ะ <laughs> <laughs> รีบค่ะ รีบค่ะ เพราะว่าดึกแล้วลูกตามไปนอนแล้วก็ป้วนเปี้ยนมากพอสมควร โอเค อ่าขอจบชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เร็วๆนี้เดี๋ยวไปเจอในไลฟ์สดนะคะ ส่วนเรื่องที่ไปบวชนะคะ หมวยขออนุญาต เอ่อ เอ่อ ไม่โพสต์นะคะ เป็นข้อความดีกว่า เพราะว่าการบวชนั้นเราไม่จำเป็นต้องแจ้งเป็นสาธารณะ หมวยอาจจะถือเคล็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่าบวชเพื่อตัวเอง บวช เอ่อ จะได้เฮงๆปังๆปีทั้งเดือนนะคะ คือรู้สึกว่าอยากไปก็ต้องไปนะคะ หมวยเป็นคนแบบนี้นะคะ เรื่องทำบุญนี่ขอให้บอกนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอใครเลยไปคนเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับ เอ่อ เอฟ ซี ที่อยากจะทำบุญนะคะ inbox มาได้เลยค่ะ ถ้าอยาก เอ่อ เป็นเจ้าภาพอาหารน้ำปานะนะคะ น้ำปานะใคร เอ่อ ไม่เข้าใจก็คือว่าเป็นน้ำ น้ำนมถั่วเหลือง น้ำที่แบบว่ากินช่วงเย็น เพราะว่าถือศีลบวชเนี่ย ถือศีลแปดเนี่ย เราก็จะอดข้าวเย็น แต่สามารถดื่มน้ำพวกน้ำนมถั่วเหลืองได้นะคะ ตอน เอ่อ ตอนสี่โมง แล้วสำหรับสอง สองทุ่ม สามทุ่มเนี้ย เราก็เตรียมนอนละ เพื่อที่วันต่อไปเราจะได้ตื่นตีสี่ไปทำวัดเช้า ก็ประมาณนี้นะคะ หมวยจะไปบวชประมาณ สามวันสองคืนนะคะ ก็ถ้าใครอยากทราบรายละเอียด แล้วก็อยากจะทำบุญกับหมวย และ อยากให้ชีวิตร่ำรวยปังๆทั้งปีนะคะ ก็มา inbox สอบถามหมวยได้ สำหรับใครที่ว่างนะคะ ก็ไปกับหมวยได้เลยค่ะ และ และหลังจากนั้นก็เหมือนหมวยอะค่ะ สามารถไปด้วยตัวคนอีกตัวคนเดียวได้นะคะ เป็นวัดที่ปลอดภัย วัดที่ไปแล้วปังสุดๆ เท่าที่หมวยเคยไป ถ้าใครสายมูอยากปัง อยากบวชต้นปี แล้วก็ปังเฮงๆ ค้าขายรวยทั้งปีก็ไปกับหมวยได้ค่ะนะคะ ก็ขอจบชาวราศีมิถุนทั้งสามหัวข้อแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ บ๊ายบาย